โอเคฮะครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการแกะกระจังหน้าของเฟียสต้าออกให้เอาแบบง่ายๆนะฮะเอาเข้าใจแบบง่ายๆอันนี้ผมถอดออกมาแล้ว นะฮะทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้มันเป็นล็อกมันเป็นเหมือนที่ล็อกนะฮะมันก็จะ เหมือนกับจะให้เรากดตรงนี้ผมจะบอกวิธีอันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะบอกว่ามันต้องทำยังไง โอเค นี่คือลักษณะที่ผมถอดออกมาแล้วทีนี้ <coughs> มันก็จะมีรูมันจะมีรูอย่างเงี้ยนะฮะเราสามารถเอามือของเราเนี่ยยัดเข้าไป นะฮะ ให้เพื่อนมองภาพอย่างนี้แล้วก็กดตัวนี้ลงนะฮะกดตัวล็อกลง นะฮะแล้วก็อีกมือหนึ่งแล้วก็ ดึงลง แล้วก็ดันออกอย่างเงี้ยนะฮะกดอย่างเงี้ยหาจุดให้มันได้เนี่ยเหมือนกับที่ล็อกมันหลุดออกแล้วก็ดึงออกเงี้ยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปให้ดูโอเคนะ วิธีใส่ก็ไม่ยากฮะเราก็หาล็อกใดล็อกหนึ่งก่อนก็ยัดเข้าไปเลย เนี่ยแล้วก็ยัดเข้าไปอย่างเงี้ย ฮะเราก็ไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยโอเคนะ เสร็จแล้วฮะเสร็จแล้วจะถอดให้ดูนะถอดให้ดู ให้เราใช้มือแหย่เข้าไปในรูเนี่ยมันก็จะมีอย่างตัวที่ผมบอกเมื่อกี้ นะฮะมันจะมี เหมือนจะมีสลักอยู่เราก็เอามือแหย่เข้าไปแล้วกดลงอย่างนี้นะฮะกดลงอย่างนี้มันจะมีไม่สลักกดที่ผมบอกเมื่อกี้และอีกมือหนึ่งกดลงอย่างเงี้ยกดแรงๆฮะ มีแรงก็กดลงไปก่อนแล้วดึงเลยฮะ นะดึงออกมาอย่างเงี้ยฮะ นี่นะแล้วก็ไล่ดึงไปเรื่อยฮะ โอเคนะฮะ อันนี้แนะนำเพื่อนๆฮะเวลาเราล้างแผงหม้อน้ำแผงแอร์มันจะได้สะอาด นะฮะโอเคนะเอาง่ายๆเลยนะฮะลองฝึกดูทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ จะง่ายขึ้นแล้วก็จะได้ดูแลรถของเราให้มันสะอาดด้วย นะฮะเดี๋ยวผมใส่เข้าไปใหม่แล้วกัน หาล็อกได้ก็ไล่เลย ประมาณนี้ โอเคนะ ครับผมสวัสดีครับสู้ๆ